สวัสดีทุกคนจากสัตหีบภูตาหลวงค่ะ มาพบกับช่อง แพนด้า โฟน กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนเปลี่ยนจอ oppo A5s นะคะ ซึ่งสุภัคได้ทำแล้วก็เผยแพร่ออกมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าโดนลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ก็ตามเคยนะคะ เป็นลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ที่เราไปโหลดมาจาก YouTube นะคะ ก็จะเป็นเพลงที่เขาเขียนเอ่อให้โหลดฟรีไม่มีลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอโหลดใช้จริงๆนะคะ ไม่เกิน สาม เดือน ห้า เดือนก็โดนแจ้งลิขสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ซึ่งมันก็แปลกนะ เออ จะเอาลิขสิทธิ์มาใส่หรือไม่ลิขสิทธิ์ตั้งแต่แรกก็ควรจะแจ้งนะ จริงๆ เพราะว่าคนมันทำคลิปไปแล้วมันตัดต่อไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สุภัคก็เลยปิดเอ่อไม่ให้ดูนะคะ ประมาณ สอง ปีเนาะ แล้วก็เลยตัดสินใจเอ่อมาทำใหม่นะคะ โดยการปิดเสียงเก่านะคะ แล้วก็ใส่เสียงเพลงที่ตัวเองทำจากแอป Suno นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ดนตรีเนี่ยก็ใช้ Suno นั่นแหละทำ เราไม่ได้ทำเองนะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าถ้าเพลงกับเนื้อหาในวิดีโอมันไม่เข้ากันนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เอ่ออธิบายมายืดเยื้อเลยเนาะ <laughs> น่าจะขัดจังหวะมาเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ยังไงสุภัคก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูคลิปการเปลี่ยนหน้าจอนะ Oppo A5s นะคะ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ชอบคลิปยังไงก็ขอให้ชอบเพลงหน่อยกันละกันเนาะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับการเวลาแคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดิมเพราะเวลาที่พาเราพบกัน และเวลาก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่โทรไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ลาเพื่อนเก่าถ้าหากจะลืมกันไปลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่เห็นเธอโชคดี เธอทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจและทำให้ฉันรู้สึกแน่ใจอยากจะบอกว่ามีค่าแค่ไหนที่ตัวฉันได้เข้าใจสิ่งที่เธอให้มาเปลี่ยนชีวิตฉันให้สวยงามเปลี่ยนความคิดฉันให้งดงามเหลือเพียงแต่แค่คำถามหากว่าฉันไม่ได้เจอพบกับเธอ แล้วฉันจะรักใคร เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราพบกันแล้วเวลาเพราะเวลาที่พาเราพบกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่าลาเพื่อนเก่าหาเพื่อนเก่าถ้าหากจะลืมกันไปลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี ฮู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 ที่อยากเห็นเธอโชคดี ฮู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 
ตลอดเวลาที่เราคบกัน เวลาที่เราใกล้กันฉันดีเหลือเกินฉันอยากรู้จริงๆว่าสิ่งนั้นเกิดกับฉันจริงๆไม่ใช่ฝันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ จับมือมองตาฉันตอนนี้เพราะทุกนาทีที่มีเธออยู่ข้างกาย ดูเหมือนทุกอย่างฉันมีคุณค่าและมีความหมายให้ชีวิตฉันเป็นดังความฝันที่สดใส ดีจนฉันไม่ได้เตรียมใจว่าในวันนี้หัวใจฉันเอง จะคิดอะไรกับเธอมากจนเกินไป เกินความเป็นเพื่อนของเรา ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกิน ดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลิน เก็บอารมณ์ไม่ไหวไม่รู้ทำอย่างไร ก็เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวัน จนใจฉันมันคิดไปไกล แต่วันไหนตอนนี้เธอกลับต้องไป ฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาดขอได้ไหมเธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญาต่อไปจะไม่เกเร จนฉันไม่ได้เตรียมใจว่าในวันนี้หัวใจฉันเอง จะคิดอะไรกับเธอมากจนเกินไป เกินความเป็นเพื่อนของเรา ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกิน ดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลิน เก็บอารมณ์ไม่ไหวไม่รู้ทำอย่างไร แต่เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวัน จนใจฉันนั้นคิดไปไกล แต่วันไหนตอนนี้เธอกลับต้องไป ฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันรู้ว่าใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหมเธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญาต่อไปจะไม่เกเร ตลอดเวลาที่เราคบกัน เวลาที่เราใกล้กันฉันดีเหลือเกินฉันอยากรู้จริงๆว่าสิ่งนั้น เกิดกับฉันจริงๆไม่ใช่ฝัน ที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ จับมือมองตาฉันตอนนี้ เพราะทุกนาทีที่มีเธออยู่ข้างกายดูเหมือนทุกอย่างฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ให้ชีวิตฉันเป็นดังความฝันที่สดใส ดีจนฉันไม่ได้เตรียมใจ วันนี้วันนี้หัวใจฉันเอง จะคิดอะไรกับเธอมากจนเกินไป เกินความเป็นเพื่อนของเรา ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกินดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลิน เก็บอารมณ์ไม่ไหว ไม่รู้ทำอย่างไร ก็เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวันจนใจฉันนั้นคิดไปไกล แต่วันไหนตอนนี้เธอกลับต้องไป ฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาดขอได้ไหม เธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญา ต่อไปจะไม่เกเร ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกิน ดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลินเก็บอารมณ์ไม่ไหว ไม่รู้ทำอย่างไร แต่เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวัน จนใจฉัน นั้นคิดไปไกล แต่ว่าไม่เปื้อนใจ ฉันเอง
ตลอดเวลาที่เรา คบกัน เวลาที่เราใกล้กันฉันดีเหลือเกินดีจนฉันไม่ได้เตรียมใจ วันในวันนี้หัวใจฉันเองจะคิดอะไรกับเธอมากจนเกินไปเกินความเป็นเพื่อนของเรา ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกินดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลินเก็บอารมณ์ไม่ไหวไม่รู้ทำอย่างไรก็เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวัน จนใจฉันนั้นคิดไปไกลแต่ว่าในตอนนี้เธอก็ต้องไป ฉันโคตรเหงา เวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหม เธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญา ต่อไปจะไม่เกเร ต่อไปจะไม่เกเร ตลอดเวลาที่เราคบกัน เวลาที่เราใกล้กันฉันดีเหลือเกินดีจนฉันไม่ได้เตรียมใจ วันในวันนี้หัวใจฉันเองจะคิดอะไรกับเธอมากจนเกินไปเกินความเป็นเพื่อนของเรา ในคืนนี้ฉันดีเหลือเกินดีจนฉันปล่อยใจเพลิดเพลินเก็บอารมณ์ไม่ไหวไม่รู้ทำอย่างไรก็เธอน่ารักยิ่งกว่าทุกวัน จนใจฉันนั้นคิดไปไกลแต่ว่าในตอนนี้เธอกลับต้องไป ฉันโคตรเหงา เวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหม เธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญา ต่อไปจะไม่เกเรฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหม เธอโปรดอย่าหายไป ฉันสัญญา ต่อไปจะไม่เกเรฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหมฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันกลัวใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหมฉันโคตรเหงา เวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันก็ใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหมฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ เหมือนอะไรมันขาดไป ฉันก็ใจฉันมันจะขาด ขอได้ไหมฉันโคตรเหงาเวลาที่ขาดเธอ
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงหนักใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไหล ใจฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่ยอม คิดถึง นะใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไหล
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ modify OPPO A5s นะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่การ test เสียง test จอ test ภาพนะคะ
คิดถึง นะใจนี้
และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภัคในช่อง แพนด้า โฟน ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับการเวลาคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธ ทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดิมเพราะเวลาที่พาเราพบกัน และเวลาก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่โทรไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ลาเพื่อนเก่าถ้าหากจะลืมกันไปลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่เห็นเธอโชคดี เธอทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจและทำให้ฉันรู้สึกแน่ใจอยากจะบอกว่ามีค่าแค่ไหนที่ตัวฉันได้เข้าใจสิ่งที่เธอให้มาเปลี่ยนชีวิตฉันให้สวยงามเปลี่ยนความคิดฉันให้งดงามเหลือเพียงแต่แค่คำถามหากว่าฉันไม่ได้เจอพบกับเธอ แล้วฉันจะรักใคร เพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราพบกันแล้วเวลาเพราะเวลาที่พาเราพบกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่าลาเพื่อนเก่าหาเพื่อนเก่าถ้าหากจะลืมกันไปลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี ฮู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  ที่อยากเห็นเธอโชคดี ฮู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  ฮู เธอทำให้ฉัน รู้สึกมั่นใจและทำให้ฉัน รู้สึกแน่ใจ อยากจะบอกว่ามีค่าแค่ไหนที่ตัวฉันได้เข้าใจสิ่งที่เธอให้มา เปลี่ยนชีวิตฉันให้สวยงาม เปลี่ยนความคิด ฉันให้งดงาม เหลือเพียงแต่แค่คำถาม หากว่าฉันไม่ได้เจอพบกับเธอ แล้วฉันจะรักใคร